สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนโดยใช้ Quick Poll นะครับหรือว่าแบบสำรวจแบบรวดเร็วนะครับโดยใช้ ClassPoint มาช่วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมทำการออกแบบสไลด์ขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรันสไลด์ขึ้นมาเลยนะครับ พอเรารันสไลด์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับอ้าวนักเรียนก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาครับเตรียมสแกน คิว อาร์ Code นะครับคุณครูก็แตะไปที่ Class Code ครับ นักเรียนก็เปิดสแกน คิว อาร์ Code ครับ จากนั้นก็เปิด classpoint dot app ขึ้นมาครับ อ่าแล้วก็เข้ามาในชั้นเรียนได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับมีนักเรียนเข้ามาแล้วหนึ่งคนตอนนี้นะครับอ่าคุณครูก็ เริ่มทำการสำรวจนะครับในตัวอย่างแรกนี้จะเป็นการสำรวจ ให้ตอบนะครับแบบสำรวจว่าจริงหรือเท็จนะครับจริงหรือเท็จเราก็ไปตั้งคำถามขึ้นมานะครับ ในการเรียนการสอนในเรื่องนั้นๆนะครับเช่นวันนี้นะครับคุณครูจะถามว่าโลมานะครับมิใช่ปลาแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกหนึ่ง จริงหรือเท็จนักเรียนนะครับอ่าเสร็จแล้วคุณครูก็คลิกที่ปุ่ม Quick Poll ตรงนี้ครับข้างล่างนี้นะครับคลิกเลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับมันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนะครับ เราก็นะครับออกแบบจริงหรือเท็จตรงนี้เราก็แตะไปที่ True or False ตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ พอคลิกแบบนี้ฝั่งนักเรียนเห็นไหมครับก็จะมี Quick Poll ปรากฏขึ้นมานะครับแล้วก็มีคำตอบสองอันก็คือ True False นะครับนักเรียนจะเลือกตัวไหนนะครับถ้านักเรียนบอกว่าเป็นความจริงนะครับนักเรียนก็แตะไปที่ True แล้วก็ submit ไปนะครับแต่ละคนก็ submit submit ไปนะครับ พอครบจำนวนนักเรียนตอบคำถามคุณครูก็ close submit นะครับคุณครูก็จะเห็น ผลสำรวจนะครับว่านักเรียนส่วนใหญ่ตอบ true หรือ false นั่นเองนะครับอันนี้คือ ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับแบบ true or false นะครับ อ่าโอเคนะครับผมจะปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นสไลด์ที่สองครับอันนี้คือ yes or no or unsure นะครับใช่ไม่ใช่หรือไม่แน่ใจนะครับ ถ้านะครับคุณครูจะทำการสำรวจคำถามลักษณะนี้คำตอบลักษณะนี้นะครับอย่างเช่นนะครับวันนี้ฝนจะตกใช่หรือไม่อ่านั่นเป็นการสำรวจนะครับ ครูก็คลิกไปที่ Quick Poll ขึ้นมานะครับแล้วก็มาเลือกโหมดนี้ครับ yes or no or unsure นะครับก็แตะเข้าไป ในฝั่งสมาร์ทโฟนนักเรียนเห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่ สาม อย่าง yes no unsure นะครับ โดยตอบจากคำถามในมือถือได้เลยนะครับ นักเรียนก็อ่ะไม่แน่ใจนะครับว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับ ก็ unsure นะครับ ก็ submit ไปแบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียนตอบครบทุกคน คุณครูก็ close submit นะครับ ก็จะเห็นคำตอบส่วนใหญ่ของนักเรียนนะครับ ว่าเขาตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ สไลด์ที่ สาม ครับ เลือกได้ตามใจชอบนะครับ สมมติว่าคุณครูจะทำการสำรวจนะครับ นักเรียนอยากเข้าเรียนออนไลน์ในกลุ่มแบบไหนมากที่สุดนะครับ มีอยู่ สี่ กลุ่มนะครับ คุณครูก็ Quick Poll ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นนะครับจะมีตัวเลือกข้างล่างครับอ่าสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ จะใช้กี่อ่ากี่ choice นะครับ เป็นแบบสำรวจนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็ใช้ สี่ choice เราก็ คลิกไปที่ สี่ นะครับ พอคลิกมาที่ สี่ ฝั่งนักเรียนเห็นไหมครับ ก็จะมี option A option B option C option D นะครับ นักเรียนอยากเข้ากลุ่มไหนมากที่สุด นักเรียนก็เลือกตาม option นั้นเลยนะครับ อย่างเช่น อยากเรียนออนไลน์ใน Facebook มากที่สุด เขาก็แตะไปที่ option C นะครับ แล้วก็แตะ Submit ส่งให้คุณครูนะครับ ทุกคนก็ทำการตอบเข้ามานะครับ เมื่อครบทุกคนแล้วคุณครูก็ สรุปโดยการ close submit เห็นไหมครับ ก็จะเห็นคำตอบนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่อยากเข้าเรียนผ่าน Facebook อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกตัวอย่างครับเดี๋ยวเราปิดให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้ว คำถามต่อไปเห็นไหมครับ เป็นลักษณะความพึงพอใจนะครับ ถ้าคุณครูจัดการเรียนการสอนนะครับ ในชั่วโมงสุดท้ายหรือว่า จบเนื้อหานะครับ คุณครูอยากทราบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนการสอนนะครับ ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณครูก็ใช้สไลด์ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ มาทำการ Quick Poll นะครับ คลิกไปที่ Quick Poll นะครับ ก็เป็น สี่ ตัวเลือกเหมือนกัน คุณครูก็แตะไปที่ สี่ ตัวเลือกนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ตอบอพอใจชอบที่สุดเลย เพราะว่าคุณครูให้นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับ ในการเรียนผ่านสมาร์ทโฟน นักเรียนชอบก็ submit ไปนะครับ ก็ถูกส่งไปแล้วทุกคนก็ close submit ครับ ผลของความ พึงพอใจของนักเรียนนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ว่า choice ไหนถูกเลือกมากที่สุดนั่นเองนะครับ จากนั้นมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ การแสดงความคิดเห็นนะครับ การแสดงความคิดเห็นถ้าคำถามที่ต้องการสำรวจความคิดเห็นนักเรียน แบบให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการอนุญาตให้นักเรียนไว้ผมยาวได้ นักเรียนมีความเห็นอย่างไรอ่าก็จะมีทั้งหมดนะครับ ห้า ตัวเลือกนะ ถ้านักเรียนเลือกนะครับ ตัวแรกนะครับ strong strongly agree นะครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง agree เห็นด้วยนะครับ เฉยๆนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วย disagree ไม่เห็นด้วย strongly disagree อย่างเงี้ยนะครับ พอคุณครูสร้างนะครับคำถามขึ้นมาสำรวจนะครับ คุณครูก็คลิกมาที่ Quick Poll นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ได้เลยครับ Feedback ห้า Level นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ ฝั่งสมาร์ทโฟนนักเรียนเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา ห้า ระดับนะครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยนะครับ เฉยๆ ไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ นักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ submit นะครับ พอ submit เสร็จนักเรียนส่งมาครบทุกคน คุณครูก็มาสรุปผลการโหวตครับอ่า Close submit คุณครูก็จะเห็นกราฟนะขึ้นมาเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้งานนะครับโพลตัวนี้นะครับ Quick Poll นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ รูปแบบนะครับ อยู่ที่เราจะไปตั้งคำถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ก็จะมีตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ในรูปแบบอื่นๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ